ครับผมต่อไปก็จะเป็นวิธีการประกอบปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำที่เราพันเสร็จนะครับ ทำยาอะไรเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดน้ำยาเรียบร้อยนะครับอันนี้เราพันเสร็จนะครับ หัวสายมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ รูน็อตจะตรงกลางนะครับรูน็อตมัน หารูน็อตหาตำแหน่งรูน็อตก่อนนะครับ นะครับตำแหน่งรูน็อตมันจะอยู่นี่นะครับ สี่ตัวนะครับ เราจะหาตำแหน่งรูน็อตก่อนนะครับให้มันตรงนะครับ จริงๆเราก็ mark ไว้ได้นะครับ mark เนี่ยผมก็ mark ไว้นะครับนี่ตรงแล้วตรง mark แล้วนะครับ ตรง mark แล้วเราก็ใส่เลยนะครับ มันจะมี ประกับนะครับประกับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ น็อตประกับ วิธีใส่น็อตประกับนะครับให้เรา ใส่น็อตเข้าไปตรงนี้นะครับดึงดึงน็อตประกับมานะครับ ผมจะใส่ไว้สองตัวนะครับเอาน็อตยาวๆนะครับใส่ไว้นะครับ แล้วก็ดึงไว้นะครับแล้วก็ใส่ฝาเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราดึงน็อตใส่เสร็จแล้วก็ใส่น็อตประกับนะครับน็อตประกับจะมีสามตัวนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ค่อยๆถอดทีละตัวนะครับ จะมีน็อตของมันนะครับน็อตประกับสามตัวนะครับ ใส่มาแล้วครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะดึง ดึงให้มันเข้า ให้ stator มันเข้าไปลึกกว่านี้นะครับ จะได้ใส่ประกับได้ง่ายนะครับ ขันตรงข้ามสี่มุมนะครับ ก็ดึง ประกับออกมานะครับเนี่ย น็อตประกับก็จะใส่ได้สามตัวนะครับ ใช้น็อตยาวดึงออกมาก่อนนะครับเนี่ยได้ละ ทีนี้เราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับทีนี้ก็ขันน็อตล็อกให้แน่นเลยนะครับ ขันให้ครบสี่ตัวนะครับให้ หลังจากที่ใส่น็อตครบนะครับเราก็จะใส่ใบพัดนะครับ ใบพัดข้างหลังนะครับ ใบพัดตัวนี้ก็จะมี มีแหวนล็อกนะครับ มีแหวนตัวนี้นะครับแหวนสปริงล็อกนะครับแล้วก็ล็อก นะครับใส่แหวนล็อกเสร็จนะครับ เราก็จะใส่ฝาครอบใบพัดนะครับ ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีสายตัวนี้จะเป็นสาย สวิตช์แรงดันนะครับตัวนี้ มอเตอร์ก็จะมีที่ออกมานะครับ สี่เส้นนี้นะครับ สี่เส้นนี้ก็จะเข้าแคปสองเส้นนะครับ ตัวนี้เข้าแคปไปนะครับสีขาวนะครับ ที่ผมบอกมาเข้าแคปนะครับสองเส้นนี้นะครับ เข้าแคปตรงไว้เลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะเหลือสองเส้น สีแดงกับสีดำนี้นะครับ สีแดงก็คือเอาไปเข้าปลั๊กไฟนะครับ สีแดงก็จะเข้าไฟตรงเส้นหนึ่งไว้นะครับ นะครับ มันก็จะเหลือเส้นมอเตอร์อีกเส้นหนึ่งนะครับให้เรามาผ่าน ผ่านสวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์นะครับเข้าสวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์เส้นหนึ่งก็ไปเข้าปลั๊กนะครับปลั๊กไฟนะครับ ก็จะครบวงจรพอดีนะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยมอเตอร์จะออกมาสี่เส้นใช่ไหมครับแล้วก็เข้าแคปไปสองนะครับเหลืออีกสองเส้นนี้ปกติเนี่ยเข้าปลั๊กเลยก็ก็หมุนได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะเอามาผ่านสวิตช์นะครับ นี่ครับสวิตช์ก็คือเส้นสองเส้นนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์แรงดันนะครับผม วิธีการต่อก็ อันนี้จากปลั๊กนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟเราก็เข้าสมมติตัวนี้สีแดงนะครับเราเข้าสีแดงไว้นะครับ เราเข้าขั้วนี้ไปนะครับสีแดงนี่นะครับผมจากปลั๊กไฟนะครับสองเส้นนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ผมก็เส้นหนึ่งผมก็จะเข้าตรงไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ เหลืออีก เส้นหนึ่งนะครับจากมอเตอร์นะครับ เราก็จะเอาไปผ่านสวิตช์นะครับสีดำเส้นนี้นะครับ ไปผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์สองเส้นนะครับมันมาสองเส้นเราไปผ่านเส้นหนึ่งนะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขันก่อนนะครับนี่นะครับ เราก็จะเอาสวิตช์นะครับมาเข้ามอเตอร์เส้นหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จำเข้าไปตรงนี้ทีนี้ก็เหลือสวิตช์อีกเส้นหนึ่งนะครับ สวิตช์อีกเส้นหนึ่งก็จะเอามารวมกับ ตัวปลั๊กไฟนะครับเนี่ยตัวปลั๊กไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ย ปลั๊กไฟมันจะมีสองเส้นนะครับเส้นนี้กับเส้นนี้เส้นหนึ่งเราไปเข้าไฟตรงมอเตอร์ตรงไว้นะครับ อีกเส้นหนึ่งแล้วก็มาเข้ากับสวิตช์นะครับ สวิตช์แรงดันนะครับอีกสวิตช์แรงดันอีกเส้นหนึ่งก็ไปเข้ากับมอเตอร์ ไว้นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการทำงานมันก็ ไฟตัวนี้ปลั๊กนะครับก็จะมาเข้าตรง อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นถ้าสมมติเป็นตัวนี้เป็นลายนะครับ ตัวนี้เป็นดินอย่างเงี้ย ครับดินก็จะวิ่งมาเส้นนี้มาเข้า สวิตช์ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าสวิตช์แล้วก็เหมือนกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิด พอวิ่งมาปุ๊บก็มาเข้า มอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะครบวงจรนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ทีนี้เวลา น้ำเต็มนะครับ ตัวนี้มันก็จะพองเหมือนลูกโป่งนะครับ เนี่ยสวิตช์ตัวเนี้ย มันก็จะมาตัดนะครับ มันจะเป็นสวิตช์อย่างเงี้ย พอมันพองขึ้นปุ๊บมันก็จะตัด พอตัดปุ๊บมันจากออกจากกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่พอเวลาเราเราปล่อยน้ำออกนะครับ ตัวเนี้ยเราปล่อยน้ำออกมันก็จะสวิตช์มันก็จะแตะกันอย่างนี้นะครับ เหมือนปิดเปิด เหมือนสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็จะแตะกัน พอแตะกันปุ๊บ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสวิตช์แรงดันนะครับ แรงดัน ถ้าน้ำออกเมื่อไหร่ก็จะทำงานนะครับ เหมือนครับนี่ก็จะเป็นการต่อนะครับ ต่อและประกอบมอเตอร์นะครับ ปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มคู่นะครับนะครับ ปั๊มคู่ของบาดาลนะครับ วิธีประกอบวิธีต่อก็ประมาณนี้นะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กหรือว่าใส่เบเกอร์นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ผม เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เนี่ยนะครับ มันหมุนถูกทางเลยนะครับ อยู่ที่สองแอมป์นะครับ สองจุดสอง แอมป์นะครับ โอเคนะครับ เปิดนานไม่ได้นะครับ ไม่มีน้ำนะครับ เนี่ยมันจะหมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูด้านด้านอ่าด้านใบพัดนะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ ปั๊มนะครับ มันจะหมุนถูกทางเลยนะครับ เนี่ยหมุนอย่างนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งงานลูกค้าได้นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ